เสียวไหมทัชชี่ตรงนั้น
เสียวมาก
ตรงนี้เสียวมาก
ไม่ได้ผมไม่มีมันไม่มีแล้ว20วิ
มีแล้วมีแล้ว
ถังขยะ
แปลงร่างได้ไหม
คอย
ด่านสวนสัตว์นี่จะมีคนเป็นช้างแน่นอนนะมีคนเป็นช้าง
ไม่รู้จะต่อยังไงเลยเฮ้ยเราสามารถเป็นสัตว์ตัวน้อยๆได้ปะ
ขอร้องละขอร้องละอย่าบักได้ไหมขอตาหนึ่ง
บอกตรงๆว่าหยิบมาก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
ใช่
เฮ้ย
จริงๆตรงไม่เคยเล่นเหมือนกันครับ
เฮ้ยมีโซนอควาเรียมด้วยอ่ะ
ฉลามฉลาม
อยากเป็นปลาเท้าอ่ะ
ฮะ เท้าไง
รอดู
เอา
โอ้โห
ว้าว
เนี่ยผมบั๊กกลายเป็นผม
แกงบั๊ก
โอ้ my god
นี่บั๊กสองคนเลยอ่ะ
เอามีคนบั๊กอ่ะ
แจงบั๊ก
ทำไมมันถึงบั๊กวะ
ไม่เป็นไรถือว่าต่อให้
เฮ้ยถ้าเขาบั๊กแสดงว่าเขาต้องอยู่จุดเกิดฝั่ง prop ปะ
โอเคเราค่อยๆเดินไปครับ
คือขนาดตัวบั๊กเนี่ยพี่ยังจะเอาอ่ะคิดดูดิ
อ๋อเดินมาสักพักแล้วค่อยบั๊กครับเมื่อกี้ไม่ได้บั๊กเลยฮะ
ของแจงบั๊กเลย จบ
เฮ้ยของในแมตช์นี้เยอะ
เฮ้ยทำไมผิวปากไวยังอ่ะ ใกล้ๆเหรอ
ผิวปากปลอม
เฮ้ยผมเข้าไปในโซนสัตว์ป่านะไอ้นี่มันฟาร์มจระเข้ปะเนี่ยฟาร์มจระเข้
มันก็สัตว์ป่าทั้งหมดไม่ใช่เหรอแป้ง
อ๋อเหรอ บางทีอาจจะเป็นสัตว์บ้านก็ได้ มีโซนหมา
โอเค
ครับ
ใครอ่ะ
ใช่ฮะ
ไงพี่ทิวบั๊ก
คานี่เลยฮะ
เฮ้ยเอ้ยมีคน
ใครวิ่งไง
มันไปไหนมันไปไหนมันคือสิ่งไหนอ่ะ
แต่ใหญ่เหมือนกันนะแบบ
ใคร
คือเสาไฟฟ้าเมื่อกี้ฮะ
มันคงเปลี่ยนไปแล้วล่ะอุ้ยกองแรดกองแรด
สู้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 
แต่ยากจัง ใหญ่อ่ะใหญ่มาก
โป๊ะ
มืดมากเลย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมีคนมีอะไรไม่รู้ใหญ่ๆขึ้นไปข้างบนอะไรไม่รู้ใหญ่ๆใหญ่มากใหญ่มาก
เมื่อกี้พี่ยิงไป
เป็นตู้แบบเหลี่ยมๆเหมือนเป็นล็อกเกอร์หรืออะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่ตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตาย
อีวานิ่งไว้ โอเค
ว้าว
เฮ้ย
รอดได้ไงนะ
เลอะเลยว่ะด่านมันเบลอเทอร์เลยว่ะ
รู้ว่ามันแปลก
ๆวีวิ
เขาอาจจะอยู่ในจุดแรกพบก็ได้นะ
ผ่าน enemy ไปแล้ว แถวนี้แหละ
ของจริงว่ะ
มีความเป็นไปได้ไหมว่าพวกเขาจะอยู่โซนอควาเรียม
มีความเป็นไปได้นิดหนึ่ง
เมื่อกี้หนูเห็นตู้มันเริ่มเลยอ่ะมันวิ่งสวนไปอ่ะจับได้ยัง
ตู้เลยเหรอ
อันนั้นแหละคือ eva นั่นแหละ
เอาเหรอ eva ตายไปแล้วใช่ไหม
ยังผมยิงไม่ขาด
นี่ไม่ขาด
นี่คุณ
ต้องยิงให้ขาดเลยเหรอ
ขาดได้ไงอ่ะ
หมายถึงว่ายิง
ไอ้นี่หินอะไรเนี่ย
ยิงไม่ตาย
โหเหลือตั้ง3 prop แน่โอ้นี่ขนาดบั๊กนะเนี่ย
อุ้ย
โอ้
ชิวจัด
เฮ้ยแรงอ่ะ
ท้าทายอำนาจ
แรงมาก
ยากจัง
แรงมากครับ
กูด่านยากมากเลยนี่
อยู่นี่
แต่ใหญ่แต่ใหญ่
โอ้ใหญ่
ใหญ่ใหญ่เบลอเลยครับ
เฮ้ยด่านมันใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยครับ ใหญ่เลยครับ
เฮ้ยผมเจอ prop ถังเขียวอ่ะ
ใช่ใช่เมื่อกี้โดน decoy ถังเขียวอ่ะ
เออเจอถังเขียว
ใช่ใช่ใช่แต่มันเปลี่ยนไปแล้ว
เอาเหรอ
ฉันเปลี่ยนไปแล้ว
หมดเวลา
ก็มันเลยแค่20มัน20เท่านั้น
จริงๆ พวกเรา
โอ้ยาก
เราจะไม่สามารถหาพวกเขาเจอได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ
21นาทีเท่านั้น
นั่นดิ
18 วินาทีเพื่อน18 วินาที
วิ่ง
โอ้ยมันอยู่ไหน
วิ่งวิ่งเข้าไป
โอ้ย
4 3
ถัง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  reload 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 ถังแม่งกระโดดใส่หน้าเลย
สุดยอด
แม่ง reload
เลยอ่ะ
ภาพช้าเนี่ยฮะคุณเป็นอะไร
นี่ใครครับ
ผมหนีไม่ทันกับเกือบไม่ทัน
โอ้โหคุณเป็นโต๊ะสีเขียว
ถังกระโดดใส่หน้าเลย
บางอย่างมันเป็นอะไรเขียว
ไอ้ถังขยะเขียว
ๆเออถามจริง
เฮ้ย
ไม่ถังขยะเขียวไม่มีคิดว่าจะเดินมาเจอคน
ของที่คุณ
ผมไม่ทันได้สำรวจ map เลยด้วยซ้
บอกเลยว่ามีคนเป็นเสาไฟไอ้เสาอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วมีไฟอยู่บนใหญ่ๆอ่ะ
ผมเอง
ไปด้วยสิเพื่อน
ไปด้วยสิเพื่อนแสดงว่าเป็นเหมือนกันใช่ไหม
อ้าวบ้าหรือเปล่าบ้าหรือเปล่าใครก็เป็นเหมือนกันไม่มีหรอกเฮ้ยอยู่ให้มันเนียนๆหน่อยอย่าขยับไปมาพวกเขามาแล้ว
สบายมาก โดโทโดนแดดซะหน่อยมันก็มีความสุขดี
เอ้ยมันใหญ่ไปเพื่อนมันใหญ่ไป
ตู้เขียวตู้เขียวตู้เขียว
มันใหญ่ไป
จำเป็นแล้วมันจำเป็นแล้ว
ถ้ามันจำเป็นก็ต้องหนี
มองอะไรก็ไม่เห็น
จำเป็น
โอเคนี่ลองดู
เฮ้ยหายไปไหนเฮ้ย
เอ็ดโดถังขยะซิ่งว่ะ
เฮ้ยหายไปได้ไงอ่ะอ้าวสุดยอด
เฮ้ยโหว้าว
รอดได้ไงเนี่ยรอดได้ไงเนี่ย
หนูว่าหนูจะเพิ่มความตื่นเต้นในการเปลี่ยนร่างดีกว่าแต่ถ้าเปลี่ยนร่างกายเป็นแบบเมื่อกี้
อย่า
ก็ได้ฉันจะลองเปลี่ยนไปตอนที่ฉัน
โอ้ย
โอ้โหไปสอง
ไปเลยพี่วิทย์
โอ้ยพี่กีดอ่ะ
มันปิ้ววิทย์ตอนพี่เดินมาพอดี
ตรงนี้ก็ดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะพี่วานของสิ่งนั้นมันไม่ควรอยู่ตรงนั้นเลย
ได้พี่
ได้
ไม่ได้เลย
ได้ดิทำไมอ่ะ
พี่ไม้นั่นอะไร
เชื่อพี่ดิเชื่อพี่เถอะ
ทำไมมุมมองของคุณมันมืดมากเลยอ่ะเพื่อน
เชื่อพี่เถอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเก้าอี้เฮ้ยโต๊ะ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 
เฮ้ย หนูบอกเลยว่า
perfect perfect เชื่อพี่อะ
นี่
หายใจแรงนิด
โอ้ยทัชชี่
อยู่นั่นฉันก็
ไม่โต
พี่ก็อยู่ของพี่ดี
ๆพี่ไม้หายใจแรงว่าเมื่อกี้
แต่ไม่เจอใครเลย
ทัชชี่พี่ก็อยู่ของพี่ดี
พี่เขาอยู่ตรงไหนกันอะ
ทะลุปอดไปแล้ว
มันเยอะผิดปกตินะเมื่อกี้
ฟังเสียงสิ
อยากให้คุณเนี่ยได้ขยับให้พวกเราดูนิดนึงว่าคุณคืออะไร
แป๊บนึงนะ
มุม <laughs> โอเคได้เลย
ยาก
เอาจริงจุดนี้มันก็ไม่มีใครสมควรอยู่ด้วยซ้ำคุณเปลี่ยนร่างได้อีกไหมเปลี่ยนร่างได้ไหม
ไม่ได้
มันต้องมีคนเห็น
ๆโอ้เรียบร้อย
นี่ไง
เฮ้ยทีมเราเอาหน่อยเว้ยทีมเราตั้งใจหน่อย
ฮันแน่
โอ้โหพี่ไม้เอาตรงนั้นดูจากมุมมองของคนหาแล้วอะโคตรไม่เนียนเลย
มันไม่เหลืออะไรแล้ว
เอานะทีมเราตั้งใจหน่อย
โอ้โห
ว่าน
พี่
ได้เราตั้งใจเราตั้งใจ
พี่คิดว่าไง
เฮ้ยถ้าจุ๊บแจงพูดเอาหูแบบนี้เชื่อเลยเสาไฟชัวร์
จุ๊บแจงสู้ๆนะ
เราตั้งใจแล้วพี่แต่
เราเอาใหม่นะ
เราได้แค่นี้เหรอ
ทำไม
มาเมื่อกี้หนูใช้ความเก่งเพียงแค่ 1% เท่านั้นอ่ะ
โอ้โห
ผมก็ไม่คิดว่าผมจะกลายเป็นตู้
ช่วย
เขียวทั้งอัน
กรุณาขุด99มาใช้ด้วย
ไม่หนูมีแค่ 1%
เอาหรอ
อิตาชีแม่งยิงพี่แบบตายทรมานเลย
3 2 1ลุย
ไป
พี่
บอกเลยว่าตุ๊กแกเป็นของใหญ่
โอ้ตรงเนี้ย
ถ้ามันบอกว่าหูยอ่ะ
น่ามาก
โหมืดมากเลยตรงเนี้ยจริง
ไปโดนแดดก่อน
มืด
มันใหญ่เลยนะด่านแบบแมป
รู้จักที่ที่มืดที่สุด
ก็คือ
ไม่บอกหรือว่าตู้กาแฟแปลกๆนะ
เนี่ยกงหมีกงหมี
ไอ้วิวิท
เฮ้ยมันวิ
ไม่ไกลไม่ไกล
เขามีสิทธิ์ที่จะเป็นตู้ขายอาหารไหมมีไหม
มันเรียกร้องว่ะ
อยู่ไหนเผยตัวออกมา เผยตัวมาเผยตัวมาถ้าที่อยู่ในที่มืดๆอ่ะเพื่อน
ใช่เพื่อนมืดแบบมืดตื่นเลยตอนเนี้ย
ได้เลยเพื่อน
มืดอีกแล้ว
มืดมากเพื่อน
แต่เขาค่อนข้างมืดนะ
ตื่นไม่ใช่บั๊กแล้วล่ะ
มองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะโอ้เนี้ยเนาะมืดจัง
ใช่ไหมมืดอ่ะ
อุ้ย
แดดส่องไม่ถึงเลยเนี่ยแย่จัง
พยายามหาทุกที่แล้วครับตอนนี้ใช้ความสามารถ 2% แล้ว
มีคนเป็นถังขยะเงินครับ วางดีคอยไว้เยอะอยู่
วางดีคอยทิ้ง
ใช่แต่ไม่รู้เขาเปลี่ยนหรือยัง
ผมคิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนแล้วนะครับ ผมจะลองขึ้นไปดูด้านบนสถานีรถไฟ
เฮ้ยนี่ไอเจอแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮกาฟูเฮกาฟู
เป็นกล่องเขียว อุ้ยไปไหนแล้ว
มืดมากตอนนี้ผมมืดมาก
เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
หนูไปดูอีกโซนหนึ่งนะเฮ้ยมันเนียนอ่ะมันเนียนอ่ะ
เออตายแล้วคนยังอ่ะเอายังเลยเหรอ
เอาจริงๆกับพี่จะพูดตรงๆนะว่ามันก็ไม่ได้เนียนจริงมันก็ไม่ได้เนียนแต่แค่พี่หากันไม่เจอเอง
เอาจริงหนูว่า มันมีคนแปลงร่างเป็นที่ขายของครับ จริงเมื่อกี้หนูทำการจัดการดีคอยไปละ
พี่เห็นตู้เขียวๆใช่ไหมล่ะ
ได้ eva
ไหนวะ eva อยู่ไหนได้หรอ
ไม่นะ
ได้พี่ทิว
มันมีคน
มันลอยแปลกๆนะลอยๆอ่ะ
เหลือสองแล้วนะเหลือสองแล้วนะ
เฮ้ยเหลือสองเหรอ
สู้สู้
โอ้ไม่นะ
สู้
คิดว่าได้ปะพวกเรา
ไม่รู้
ได้ดิวะ
หนูหาไม่เจอเลยอ่ะ
พี่กิตสู้พี่กิต
พี่ตายแล้ว
หนูไม่มีประโยชน์มากเลยตอนเนี้ย
ผมอยู่ที่มืดมากๆแบบมืดจริงๆ
พี่ทัชชี่ทำไมเดี๋ยวนี้คุณซ่อนเนียนจังอ่ะ
ที่มันมืดอ่ะ
ผมมาชอบมากเลยซ่อนไม่หา
เฮ้ย
ซ่อนไม่หา
ไม่ใช่เธอ
เสียวไหมทัชชี่ตรงนั้น
เสียวมาก
ตรงนี้เสียวมาก
โอ้ยไอ้บ้า
เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยเรียบร้อยแล้วทัชชี่เป็นไรอ่ะเมื่อกี้
เป็นรถเข็นขยะแล้วมันอยู่บนรางรถไฟ
อ๋อ
เฮ้ยเมื่อกี้หนูก็อยู่ตรงรางรถไฟทำไมหนูไม่เห็นมันน่ะ
มันอยู่บนเนี้ย
วิ่งผ่าน
แป้งต้องเข้าไปลึกๆหน่อย
เออมัน
หรอ
เอ๊ะทางลงอยู่ไหนวะ
30 วิ
แจง30 วิ
แต่จะไม่ไปได้ทางนั้น
แจงซี่
ฟังเสียงวิววิหน่อย
ต้องฟังอยู่ไหน
ไม่ได้ผมไม่มีมันไม่มีแล้ว20 วิ
มีแล้วมีแล้ว
ถังขยะ
แปลงร่างได้ไหม
ที่คอยที่คอย
ยังไงพี่โม่มันเป็นอะไร
ถังขยะเงินน่ะเอ้าไปไหนอ่ะ
ถังขยะเงินอยู่ไหน
ไม่เห็นเลยไม่เห็นมีเลย
เห็นหรอ
ไปมันถังขยะเงินที่คอยเร็วที่คอยวางระเบิด
เย้
เหลือห้า
ผมยิงแล้วเราไม่ตายอ่ะ
ผมว่าทีมนั้นแหละต้องเริ่มคิดที่จะ
ดูเรื่องจุ๊บแจงดิ
สลายทีมแล้วล่ะ
คุณอย่าคุณเพิ่งชนะแค่ไม่กี่รอบผมว่าแบบนี้มันไม่เหมาะกับเราอ่ะเราต้องการความเป็นแบบว่าโบราณสถาน
เอาตรงๆนะพี่แบบเนี้ย
เก่งเฉพาะแมป
โคตรสนุกอะ
เก่งเฉพาะแมป